แหม่มโพธิ์ดำทนไม่ไหวกลับมาเปิดเพจอีกครั้ง ลั่น ว่าจะพักสักเดือนแต่ไม่กี่ชั่วโมงเจอใส่ร้ายหนักมาก แฮชแท็กแหม่มโพธิ์ดำ แฮชแท็ก save แหม่มโพธิ์ดำ แฮชแท็กหน้ากากอนามัย สืบเนื่องจากกรณีเพจดังแหม่มโพธิ์ดำได้ออกประกาศปิดเพจ เฟซบุ๊ก หลังจากได้เปิดโปงชายคนหนึ่งปมหน้ากากอนามัยหลักล้านชิ้นนั้น ล่าสุดวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางเพจแหม่มโพธิ์ดำก็ได้ออกมาเปิดเพจอีกครั้งพร้อมระบุข้อความว่า ว่าจะพักสักเดือนไม่กี่ชั่วโมงเจอใส่ร้ายหนักมาก กะแล้วว่าถ้าออกมาเปิดโปงเรื่องหน้ากาก กูต้องโดนแบบนี้ คิดสิ มันไวรัสขนาดนี้ ก็เพราะมันจริง มีคลิปเสียง ภาพถ่าย พวกมึงก็ยังหาหน้ากากไม่เจอ บอกภาพตัดต่อ คลิปตัดต่อ และโยนขี้ใส่หาว่ารับเงินจากพรรคการเมืองฝั่งตรงข้าม ที่คนเขาเข้ามาแหกกันทั้งประเทศ ถ้าต้องจ้างจริง ต้องใช้เงินกี่บาท ตอนที่มาเปิดโปงเรื่องหน้ากากที่หายไป ก็ลาตายแล้ว ชีวิตเดียวถ้าต้องแลกกับโรงพยาบาลที่มีหน้ากากใช้ ก็คุ้ม เลิกใส่ร้ายป้ายสีแล้วหาหลักฐานมาดิว่า เพจแบบนี้รับเงินจากฝั่งตรงข้ามมาตอนไหน ไม่หยุดต่อไปนะ บอกก่อน สู้กับคนที่เขาทิ้งชีวิตแล้ว ไหวปะล่ะ คือจะดิ้นทำไมยังไม่ได้ว่าสักคำ แค่เอารูปภาพมาลงบอกสนิทกับผู้ติดตาม นามบัตรก็ลง แทนที่จะไล่บี้คนผิด มาเอากับคนแฉ คนฉลาดเขาจะชี้แจงอธิบายให้ชัดเจนไม่ใช่ใส่ร้ายคนเปิดโปง อย่าให้สอนมวยดิ อย่างเรื่องพรรคการเมือง มีเอี่ยวก็เปิดเอง เขาจะผิดจริงไหม เป็นหน้าที่ของสื่อไปตามต่อ ส่งหลักฐานให้หมดแล้ว ก่อนเลือกตั้ง ลุงตู่ยังชม เพจน้ำดีช่วยเหลือสังคม พอวันนี้แหกกันเงินแจกเงิน ไล่บี้คนอมหน้ากาก ช่วยส่งหน้ากากให้โรงพยาบาลที่เดือดร้อน กลายเป็นเพจต่อต้านรัฐบาลเฉย หรือคำว่าเพจน้ำดี คือเพจที่ต้องอวยรัฐบาลตลอดเวลา นี่งงไปหมดแล้ว ที่สำคัญนะ ที่ทำอยู่เพื่อช่วยโรงพยาบาลตอนนี้มันชังชาติตรงไหน ช่วยตอบที ร้อยชีวิตก็ไม่พอให้เซฟ